ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ สลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดมันมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
ไม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
นั่งก็ปวดหลังนะนั่งก็ปวดหลังเดินก็ไม่ค่อยไหว
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
จนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน คล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งกับอะไรเงี้ย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก
ค่ะ
ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ
จน
ตัวนี้
ตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมมีปัญหาเรื่องต้นคอบ่าไหล่เอวร้าวลงสะโพกร้าวลงขากระดูกทับเส้นนะคะหรือจะเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะชาบริเวณปลายนิ้วมือนิ้วเท้านิ้วล็อกนะคะด้านแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรหาด้าได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปชมคลิปผู้ให้สัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้จนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยกลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายกินหมด เก้า
แล้วหลวงตาหลวงตาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัด
ไม่มีจะโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลยยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
แต่เดินระยะทางกิโลนึงเนี่ยไปกลับก็ปวดบ้าง
ค่ะแต่ก็ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้ธรรมดาเดินกิโลนึงพักสามสี่เที่ยวเลย
แต่ก่อนก่อนที่จะได้ทานอ่ะ หลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องต้องพักสองเที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะกลางกลางอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะ
อายุเท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้านะคะ
ที่ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือฮึ หมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะ ผ่ามาแล้วจ้ะ
ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
หนึ่ง ครั้งค่ะ
แล้วก็ผ่าสะโพกมามาครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อน แล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะ มันมีอาการปวดยังไง อยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะร้าวไปที่ขาหนีบ
ค่ะ
แล้วก็ร้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อื ม
เออผ่าผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม
เพราะว่า ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ปกติก่อนที่พี่ยังไม่ทานดีบูนอ่ะพี่จะนอน
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าพี่ลุกขึ้นขามันก็จะพับมันอ่อนแรง แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อะฮะ
เออปกติผมอะเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเออเขาก็บอกว่า
อ๋อ เขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ?
ค่ะใช่ แล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
อือฮึๆ
อายุเยอะกว่ามาก แล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลย เนี่ยพี่ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อือฮึ
เพราะว่าพี่เป็นอยู่
ค่ะ
พี่ลองมาเยอะแล้ว ยาลองมาหลายขนาดแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้จะลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ
ดีบูนกล่องหนึ่งเนี่ยมันมีห้าซองทานได้ห้าวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่เจ็ด
ค่ะ
ก็คือหนึ่งสัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ หนึ่งสัปดาห์ อือฮึๆ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ย
ค่ะ
ขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ย เดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อ ค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
ค่ะ อ๋อเรียกว่าความโชคดีนะ
ค่ะ
เดินก็ไม่ค่อยไหวบ่นกับเพื่อนๆนะบอกปวดมากเลยบอกให้ไปหายากินหายาที่ไหนแล้วไปคุยกับหมอหมอบอกว่ากระดูกมันทับเส้นอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ จ้ะ
เขาก็บอกว่าผ่าตัดไหมก็จะผ่านะนะอะไรเส้นทำมา
ค่ะ
บอกลูกบอกว่าอย่าผ่าเลยเดี๋ยวเดินไม่ได้แม่ก็ทน
<laughs> ค่ะ
ทน ทนหายาแก้ปวดแก้อะไรมากินนี่ก็มีนะไม่ได้เอามาให้ดูเอง
ค่ะ
มันเป็นยาแก้ปวดเป็นแผงๆอะสิ
อ๋อค่ะแม่
เป็นสีส้มๆอะ เป็นกินคีรีบูนแล้วนะบอกก็ชงกิน
จ้ะทุกวันนี้เปลี่ยนมาทานดีบูนแล้วไม่ได้ทานตัวนั้นแล้วนะ
เนี่ยพี่ก็บอก ใช่นี่ ใช่นี่แม่บอกเป็นคนสิบกว่าคนแล้วนะในเนี้ย
อ๋อค่ะแม่
บอกเหรอแม่แหววกินแล้วนี่แล้วเหรอบอกจ้ะแม่กินนี่นี่ลูกคีรีบูน
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมันนั่งเนี่ยมันสบาย ปกตินั่งเนี่ยมันจะปวดนะ
อ๋อค่ะแม่
ปวด แล้วถ้าอยู่กรุงเทพถ้ายังไม่ได้ทานนะแม่จะต้องให้ลูกอ่ะบีบให้
อืม
รีดหลังให้นะ
จ้ะ
บีบหลังบีบขาให้ แล้วนี่แม่ก็สบายมาอยู่ก็ไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้วก็มันเบาเข้า
จ้ะ ไม่ได้ปวดแล้ว จ้ะแม่
มันเบาเริ่มเบาเข้าแม่คิดว่าคงถ้ากินกินไปแม่คิดว่ามันก็คุ้มแน่ๆเลยนะเพราะว่าตอนแค่สามสามเพิ่งสองกล่องก็ดีขึ้นเยอะใช่ไหมก็บอกลูกว่าหมดยาแล้วบอกลูกสาวบอก
ค่ะ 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 ค่ะ
บอกแล้วแม่ทำไงบอกแม่สั่งไปแล้วโทรสั่งไปแล้วล่ะสั่งมาสามกล่องเนี่ย
ค่ะ
ถ้าแม่กินดีแม่ก็กินไปเหอะมันไม่ทรมานใช่ไหม
จ้ะ
ไม่อยู่กับมาแม่ปวดหลังปวดขาก็ให้เขาบีบ ทีสองร้อยสามร้อยมันก็ขายแค่วันสองวันเนี่ยมันก็เป็นอีกเรานั่งทั้งวันทุกวัน
ค่ะ
ไม่รู้ขายของ
แสดงแสดงว่าแม่ก็หมดกับค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่ว่าจะซื้อยาหรือว่าบีบนวด
เยอะเยอะไม่พอเยอะก็ถึงได้บอกนะใช่ค่ะใช่ฮะ
อ่า เยอะสมควรนะคะแม่นะคะ ถือถือว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่คิดว่าผิดหวังนะเดี๋ยวแม่กินสามกล่องเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ามันมันต้องดีขึ้นมากใช่ไหมจริงๆค่ะเพราะว่าแม่ชีก็ไม่โกหกหรอกแม่ชีก็เป็นมาหลายปีแล้วกินไปสองกล่องรู้สึกมันเบาขึ้นนะคะ
ไปก่อน จ้ะ
นะแม่แล้วเนี่ยแม่ชีก็เลยสั่งมาอีกสามกล่องก็จะทานไปเรื่อยๆอะค่ะคิดว่าดีมากเพราะว่าแม่ต้องขึ้นไปสวดมนต์ภาวนาเพราะว่านั่งทีมันก็หลายชั่วโมงนะคะกว่าจะสวดมนต์เสร็จกว่าจะนั่งสมาธิ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเสร็จเดินจงกรมจงกรมตกแล้วสามทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
โกหกค่ะไม่โกหก
ค่ะ
เนี่ยก็ดูสิมันดีขึ้น
ดีก็ว่าดีนะแม่
ถ้ามันไม่ดีจริงนะคุยเวลานั่งบางทีร้องโอยนะบอกพวกว่าโอยนั่งไม่ไหวปวดหลังพอดีก็ก็มีคนมาช่วยบีบช่วยจับพระน้ำมันทาให้มัน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าหายไหมหายหรอกมันเป็นอยู่ข้างในนะเหมือนกระดูกทับเส้นนะ
<laughs> จ้ะ ใช่มันเป็นอยู่ข้างในในกระดูกข้างในนะแม่เนาะในน้ำในข้อน้ำในข้อแห้งนะคะ
เหมือนนะฮะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีทานแล้วว่ามันดีจริงๆแม่ชีก็เลยลองทานดูเนี่ย
จ้ะ
ยังจะไปแนะนำลูกๆเลยแล้วเพื่อนๆก็แนะนำไปหลายคนเขาก็ให้ลองทานดูก่อนเดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวก็จะกินตามแม่เขาบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยนะคะค่ะแม่
ไม่โกหกค่ะ ใช่ค่ะใช่เหมือนได้ชีวิตใหม่ใครยังบอกเลยพักนี้แม่แหววก็สดชื่นขึ้นนะบอกใช่
ค่ะ
ก็ได้ยานี่แหละก็กินแต่นี่หยุดมาสามวันแล้วนะไม่ได้กินมาสามสี่วันแล้ว
แล้วเป็นยังไง
มันหมดไง
แม่มันปวดขึ้นมาไหมไม่มันคงที่ใช่ไหมคะ
มันก็เฉยๆไม่ก็เฉยๆมันก็ยังคงที่อยู่
โอ้กินมาเป็นหมื่นแล้วเขาว่ายาอะไรดีโฆษณามาอะไรดีก็ซื้อ
ปวดเรือน จ้ะ อ่า
ซื้อทางนั้นซื้อเดือนละหกพันก็ซื้อ
อืม
นั่นแหละคลอโรฟิล
เขา
กินแล้วกินเดือนละหกพันก็ซื้อ
จ้ะ
อ่า
และตอนหลังไม่ได้ผล
มันปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวดขานี่
ปวดเนี่ยขา
อ๋อสะโพกล้าวลง
ขา ไอ้สะโพก
เพราะว่าอุบัติเหตุล้มใช่ไหมคะมี
แล้วก็ผ่าตัดด้วยสะโพก
ผ่าตัด
ไอ้ขามันหัก
เนี่ย ไม่ใช่ขาหักรถชนโอ้ผมนี่
อุบัติเหตุ
อุปสรรคมันมีหลาย
เออเยอะ
อ่า รถชนขาหักไอ้แขนมาหักนี่มันหักตน
แขนก็หักอีก
ไอ้ข้างนี้มันเป็นต่างไอ้รถชนข้างนี้มัน
จ้ะ
ลม
ล้มที่ว่า
เมื่อ เนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันเพิ่งเป็นที่มันที่ตอนหลังตอนหลังว่ามัน
อืมเหยียดเลยพ่อเหยียดเลย
ที่ว่ามันมันหัวเข่ามือชาเท้าชา
อ่าและ
เนี่ย
ชา
วิ่งครั้งแรกมือชาเท้าชาแล้วก็ไปผ่าตัดมันแต่ว่าไอ้ปวดขาไม่หายแล้วมากินอันนี้หาย
จ้ะ โอ้พ่อพ่อนี้หลังจากทานดีบูลนะอะเป็นยังไง
มามากินเนี่ยมันมันกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้สึกมันไม่ปวดสะโพกแล้วไม่ปวดอันนี้อันนี้มันมัน
เนี่ย จ้า
รู้สึกว่า มันรู้สึก ไว
โอ้เห็นผลไว
แต่รู้สึกอันนี้เบากว่าเขาไอ้
เออ
เบา มันเบาคือเยอะผมกินเนี่ย กล่องที่สี่เนี่ยโอ้ว่าได้ผลกี่คะแนนน่ะเหรอ
จ้าร้อยคะแนนเนี่ยจะให้กี่คะแนน
โอ้ถ้านั่งก็เปรียบเทียบแล้ว ก็
เออ
ถ้าว่าไปที่กินมาเนี่ยนะ มันก็การปวดการอะไรมาผมว่ามันร้อยร้อยคะแนนได้
โอ้
ก็กินได้ผลจริงๆไม่ใช่ว่า
อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่านะแล้วเพราะผมกินมาเนี่ยกล่องที่สี่เนี่ย
อ่า จ้ากล่องที่สี่แล้วก็
แต่ว่า มันได้ผลได้ผล
จ้า
ได้ผลจริงๆ
วันนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ แล้ววันนี้นะคะบุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
อ่ะขอกอดขอเจริญพรโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่นะมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวด หัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่า
อ๋อปีสี่เก้าเริ่มปวด
ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสามปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูอ่า YouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอเจอมาสิบกว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของ ของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุ๊กล่ะคะ
อ่าจังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อ มีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่อืม
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
สิบ กว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม <laughs> อันนี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยม
ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี
จ้ะ
ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี
ใช่ จ้ะไหม
คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง
เออ
อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยโดยปริยาย แผงเอแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
เออ
ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ
จ้ะ
บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไป เรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อ่ะ
เออ
แค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ มาหักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน
จ้ะ
เขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่น มาซื้อดีบุญนี่ กินกินแล้วก็บุ บุมีอันตรายอหย่างกินเราก็ดี บัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย
เออ
หายเลยเดี๋ยวนี้
ผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้ะ
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
เออ
มันก็ทุเลามันก็หายหายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็
หายแล้วก็เป็นเหมือนเออก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มัน
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม ค่ะ
คล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
อืม จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
โอ้
<laughs> มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อเนี่ย
เออ บางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะ ยกไม่ค่อยขึ้นมันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ย
โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลยยังนึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงินยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเองไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้เดินไม่ได้
ใช่บอกก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานแล้วก็ซื้อเอง
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
พ่อช่วยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
จ้าแล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะ
ก็พ่อค้าเหมือนกัน
ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ไม่ได้นั่นละ
ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผลพอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ยทั้งวันเนี่ยกินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่องถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่
ไม่ต้องพันนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าไปฟังคนอื่น
ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อขอให้พิสูจน์
อ่า
มันก็ ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะเราก็ดีใจว่าเออไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลย เลยที่เราเป็นมารักษามาจนเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า ทำไมเป็นอย่างนี้
เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
เดี๋ยวไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมดแล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อ
เท่าไหร่
บานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลัก
เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมดรักษาเงินสดหมด คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่า
ไม่เหมือนเดิมคือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ถ้าคิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธีแต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน วิธีรักษาตั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
พวกละพันสองพันก็ซื้อแต่ว่า ไม่ได้ผลเลย
เออทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
แม่ก็เลยตั้งใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละลองดูเห็นรีวิวกินกล่องเลยปวดหลังก็หายแม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ยปวดมากปวดจนร้องไห้ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้
จ้ะ
แล้วก็มันปวดทนไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อ
มาซื้อกินกล่องหนึ่ง กินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้นเราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้ท้องที่สาม
อืม โอ
แม่คิด้มันดีไหมมันรู้สึกมันเอ๊ะมันเบานี่นะ
จ้าค่ะ
มันก็ยังไม่หายไงเนาะมันก็ยังไม่หายขาดแต่มันเบาแม่รู้สึกว่ามันลุกได้
จ้า อ่า
แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้า
ลูกสาวก็ดึงคอยดึงแม่ยืน
ช่วย อ่าช่วยยืนก่อน
ของเขาเดินในดังคุกคักคุกคัก
เออมีเสียงดัง
เสียงดังเลยเหมือนมันจะรุดออกอ่ะอืม
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักระเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าพันกว่าบาทนะก็ซื้อมาให้เดินให้หัดเดินก็
อ่า อ่า
ก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยเอาซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อนให้ลูกสั่ง
อ่า จ้าให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่าเพิ่มมาอีกกล่องนึงทีนี้
อืมเพิ่มไม่กล่องนึงกินอ่ะกล่องนึงก็หายกินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่องตัดสินใจกินสี่ข้อคงว่าเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลยเดินไปโน่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้วไปไกลได้แล้ว
เล่าเลยนะ <laughs> ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่ <laughs> ไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเนี่ย
จะหาเลาะคุยได้แล้ว ไม่เท่าไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
<laughs> ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
ดีใจไหมแม่
ดีใจ
ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า
สลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดมันมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
แม่แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอ่ะตัวมันเนี่ยเนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มันตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามันนิ่ม
เออ เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก
อ่า
เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
เออ ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
น่ะนะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิคนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
ค่ะ จ้าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นแหละแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
อ่า
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะมึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะมาลองทดลองตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยมันโคตรสุดยอดเลยนะ
เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ยเป็นกันเยอะแยะไปนะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้องทนปวดนะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
ชวนชวนกัน อ่า
ตัวนี้ดูนะคะแม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูลกี่คะแนน
อ่า ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูลเนี่ย
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะคุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
อ่า อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กินนอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เออ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เออ เดินมาเรื่องจริง
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันเนี้ยเบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอ่ะ
ซึ่ง เห็นไหม
หน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะเราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ยนะ ฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อย ถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะมันก็ไม่ยอมหายหรอกมันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละเชื่อมา
นานใช่ไหม
เออเรื่องจริง
นี้ ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัวแม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัวแต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ใช่ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉันฉันกลัว
อ่า อ่า
ยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ยฉันไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหรอกนะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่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 ยอมกิน
นานนะคะ
ถามแฟนได้ไม่เคยไปโรงพยาบาล
ไม่ไปลง
ถ้าไม่ดีนะกินทีเดียวก็ฉันก็ไม่ต่างแล้วอ่ะจริงไหม
ข้าวสมราคา นะ นะคะ
อืมเหมือนกันหมดนะถ้ากินไม่ดีนะใครจะต่างใช่ไหม
ใช่
กินแล้วมันเบาอ่ะไปก็ไปลงปลา
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมแม่
เออดีมากเลยอ่ะ
พูดพูดได้ถึงขั้นนั้นใช่ไหมถือว่าได้ชีวิตใหม่
ได้ได้ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันสบายมันโล่ง อะไรมันก็ไม่จุกไม่เสียดไม่แน่นไม่อะไรทั้งหมดแล้วนะ